นิดนึงเดี๋ยวพี่ของบอกเลยเดี๋ยวเขาคาดก่อนว่าเครื่องนี้นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ใช่แล้ว
ถูกต้องไหมคะแล้วก็เวลานะคะทุกท่านเลยอย่างคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ไม่อยากฉีดก็คือกลัวเข็ม
ค่ะ
นะคะอย่างดารานักแสดงบางท่านเนี่ยเวลาฉีดอะไรเนี่ยบางทีมันจะมีรอยเข็มหรือว่ารอยบวมรอยช้ำต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะปกปิดยาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะคะดารานักแสดงค่ะจึงแวะเข้ามาทำเครื่องนี้กันบ่อยทรีทเมนต์ตัวนี้คูเซลเนาะนะคะซึ่งเจลใสๆนะคะที่อยู่บนบริเวณผิวหน้านะคะของลูกค้าเนี่ยนะคะมันก็จะมีสารบำรุงแล้วก็มีเซรั่มเอกสิทธิ์เฉพาะของทางยูเรนัสคลินิกค่ะนะคะแล้วก็ปล่อยคลื่นพลังงานลงไปด้วยแสง LED ช่วยผลักวิตามินซึมเข้าสู่เซลล์ผิวชั้นลึกนั่นเองและตอนนั้นที่นอนทำไปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นเลยแล้วก็เนี่ยค่ะความเย็นของเนี่ยตัวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่งผ่านถึงสู่ผิวเราเราก็รู้สึกว่าสดชื่นแล้วก็แบบเฮ้ยมัน fresh มากเลยแค่30นาทีมันช่วยเราได้ขนาดนี้เลยเหมือนเราทาครีมแบบไปเป็น3เดือน
ก็ถึงบอกว่าใครที่บอกว่าทาครีมรู้สึกว่ามันยังไม่แบบหน้าเรายังไม่ฟูยังไม่อิ่มยังไม่ชุ่มชื้นนะคะเพียงพอคือมันลงไม่ลึก
เลิศมาก ใช่มือเรามันไม่พอ
แต่ ใช่ให้เราทาอย่างเดียวมือเรายังไม่พอเนาะนะคะอะไรคะคุณมาเปิดอกตรงนี้ไม่ได้ ดิฉันเห็นคุณแหวกเมื่อกี้เลยขอดูหน่อยสิคะ
เขาจะบอกว่าเนี่ยเครื่อง RD มันดีจริงๆเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ย่
ใช แต่นอกจาก RD ที่เขาทำคุณก็ทำตัวนี้ด้วยเหมือนกัน
ทำมา
ทำครับครูเซลผมก็เคยทำ
เป็นยังไงบ้าง อันนี้เขาบอกไปแล้วว่าหลังเขาทำเป็นยังไงแล้วคุณล่ะคะหลังจากทำคูเซลแล้วผิวหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ผิวหน้ามันจะกระชับขึ้นรูขุมขนจะกระชับขึ้นนะฮะแล้วก็มาด้วยความที่มันเป็นความเย็นจากที่รูขุมขนกว้างๆเนี่ยพอมันโดนความเย็นโดนตัววิตามินเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปแล้วก็มันจะหุบรูขุมขน การเขาเรียกว่าการอุดตันของสิ่งสกปรกเนี่ยเข้ามาถึงได้ยากมันก็จะ กันเรื่องของสิวที่จะเข้ามาหน้าเราด้วย
อ๋อเขากำลังพูดว่าเครื่องนี้หลังทำ คือเหมือนมีเสียงอย่างอื่นรบกวนฉันไม่แน่ใจว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองอ่ะเอาเป็นว่าหลังจากทำเครื่องนี้แล้วคุณโยบอกว่ารูขุมขนมันกระชับ มันก็เหมือนหุบลง
ครับผม
คือชิดลงพอชิดปุ๊บเนี่ย
ครับแต่มันกว้างๆมันก็หุบปุ๊บเข้ามา
หุบปุ๊บเข้ามา
เศษสิ่งสกปรกอะไรต่างๆที่มันจะเข้าไปในรูขนเรา มันก็เข้าไม่ได้ แล้ว lip sync ทำไมอ่ะ lip sync ทำไม
อยากแกล้งเอาเป็นว่าทั้งคู่ทำจริงๆนะคะคุณทำที่สาขาไหนนะคะ
โอ้ผมทำหลายสาขาเหมือนกัน
อาทิเช่น
อาทิเช่นส่วนมากจะเป็นกรุงเทพกับ
งามวงวาน
พิษณุโลก
พิษณุโลกคุณล่ะคะ
ครับผม
ถ้าใกล้บ้านก็น่าจะเป็นบางกะปิ ใช
บางกะปินะคะอันนี้ก็สาขาน้องใหม่ของเรานะคะพอขึ้นไปแล้วเนี่ยอ๋อใช่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของร้านเดี๋ยวพี่นุ้ยบอกก่อนว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งความพิเศษด้วยสำหรับงาน
่
Grand Opening
ฮะ
มีการตรวจผิวหน้าฟรีด้วยเครื่องจานัสโปร นะคะต้องบอกว่าเครื่องนี้นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะเชื่อว่าคุณยูโรเคยตรวจแล้วเพราะว่าพี่นุ้ยเห็นกับตาวันนั้นที่พี่นุ้ยไปอีเวนต์ตรงเนี้ยนะคะที่สำโรงเนี่ยคุณยูโรเนี่ยไปทำการตรวจกับเครื่องจานัสโปรมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
คุณผู้หญิงก็ตรวจแล้ว
เอาตรวจแล้วเหมือนกันเหรอคะ
คุณผู้หญิงตรวจแล้ว
คู่กันเลย
โอเค
ก็เป็นเครื่องที่ลงลึกมากเลยค่ะ
คุณพี่ ครับผม
คือเขาอาจจะเห็นแบบว่าเป็นผิวแต่ละชั้นเลยมันจะขึ้นมาสามแสงเนาะเพราะว่ามันก็จะแบบสแกนหน้าเราว่าเออผิวชั้นนี้เป็นอย่างไรมีปัญหาอย่างไรบ้างมันก็จะสแกนให้เห็นเลยก็ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหน้าสภาพปกติก็ดูไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรแต่ว่าเครื่องนี้เขาทำนายให้เราได้เลยนะว่าจริงๆแล้วเรามีริ้วรอยแบบร่องเล็กๆที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นแบบเชื้อสิวที่แบบมันยังไม่ขึ้นก็สามารถมองเห็นได้
ครับผม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเลยเพราะว่าแต่ละแสงทั้งหมด3แสงอย่างที่คุณพิงพลอยบอกเนี่ยเราหลับตาได้3วิหลังจากนั้นเพื่อจะประมวลผลมาเป็น4ช็อตนะคะ
ครับ
เรียกว่าช่องแรกเนี่ยก็คือเห็นด้วยตาเปล่าแต่ไฟค่อนข้างจ้ามันจะเห็นแบบค่อนข้างใกล้เนาะนะคะถัดไปจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นผิวหรือว่าพวกฝ้ากระจุดด่างดำที่ฝัง
ถูกต้อง
อืม
อยู่นะคะชั้นใต้ผิวหรือสิวที่มันอุดตันอยู่แต่ยังไม่จะเอออกมา
ครับ เรายังไม่รู้เลยแต่อันนี้รู้แล้วเครื่องไดนัสโปรู้แล้ว
ก็ดูได้ รู้แล้ว ถูกต้องนะคะแล้วก็ตรวจ
เราจะได้แก้ไขได้ก่อน
แป๊บเดียวเลยเนาะตอนนั้นตรวจฟรีด้วย
ครับผมไม่ถึง1 นาทีฟรีด้วย
นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้คุณยูโรพูดในเรื่องของความจำเป็นว่าทำไมชาวเชียงใหม่ถึงต้องเดินทางมาตรวจเจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ
ครับผม ก็จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาลองเขาเรียกว่ามาลองดูสภาพผิวหน้าตัวเองมาลองเช็คดูว่าปัญหาของผิวหน้าตัวเองเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนบ้างซึ่งเครื่องตัวนี้มันก็บอกได้เกือบครบทุกจุดทุกจุดเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นผิวชั้นนอกผิวชั้นในนะฮะก็ตัวนี้ก็ภายในแค่1นาทีเองเราก็จะรู้ถึงปัญหาว่าผิวหน้าเราต้องแก้ปัญหายังไงและที่สำคัญเรามีเขาเรียกว่ามามีทีมแพทย์ที่แบบคอยรักษาด้วยคอยชี้นำคอยชี้แนะว่าเราจะรักษาอะไรตรงไหนยังไงด้วยครับ
อ่ะ ใช่ค่ะ